สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้าจัด tier list ในเว็บ Tier Marker นะครับอ่ะก็วันนี้จะไปจัด tier list กันสักนิดนึงนะครับ ก่อนอัปเดต1เนาะในอัปเดต 0.5 นั่นเอง ว่าตัวไหนมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็เก่งแค่ไหนนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้patch น่าจะนิ่งแล้ว จากที่เห็นเขาปรับบับบับนึบนึบปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น่าจะนิ่งแล้วจริงๆก็รอ patch นิ่งแล้วค่อยมาจัดทีเดียวนะครับ แต่ก็ยาวเหลือเกินนะครับรอมาอย่างยาวนานมาก แต่ตอนนี้ก็น่าจะนิ่งแล้ว เพราะว่าอาจจะใกล้อัปเดต1ในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่า bug หลาย ๆ อย่างก็ยังอยู่เขาน่าจะเริ่มเคลียร์ๆกันอยู่เนาะ มาเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงตัวละครที่เรียกว่าเป็นบางตัวแล้วกันนะครับ แต่ไม่ถึงทุกตัวนะหมายถึงว่าตัว epic ตัวอย่างอื่นเนี่ยตัว legend อาจจะไม่ได้มาพูดถึงทุกตัวไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับแล้วก็พี่จะขึ้นเป็น passive ของตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับจะจัดทั้ง EVO แล้วก็ไม่ EVO ให้ดูเลยนะครับเนาะ มาเริ่มต้นกันที่ตัว epic ก่อนแล้วกันนะครับเป็น support เนาะเดี๋ยวจะอธิบายด้วยว่ามัน support ยังไงอันดับแรกเลยคือเจ้าคิรัวนะครับคิรัวเนี่ยจะตีหลายฮิตนะครับสามารถละลายโล่ได้ แล้วก็พอผ่านไปประมาณ7-8 วิมันน่าจะเข้ามาสู่โหมด frenzy นะครับ7-12 วิหรืออะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วนะครับประมาณช่วงวินาทีนั้นลองไปดูกันได้ มันจะมีโอกาสตีติด stun 50%หลังจากที่เข้าโหมดนั้นนั่นเองเนาะแล้วก็จะตีเร็วขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ดีมากนะเพราะว่าตีหลายฮิตแล้วก็ตี stun ด้วยนั่นเองต่อมามาที่เจ้าคอกได้นะครับเป็น meta support เพราะว่า slow ได้นั่นเองเนาะไอ้เงินนี่มันมีแค่ 2 ตัวในเกมนะตอนนี้นะก็เลยอยู่ตรงนี้นั่นเอง ต่อมาเป็นเพนนะครับเพนจะเป็นตัว legend ที่สามารถผลักมอนได้นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัว CC อีกตัวหนึ่งที่เป็นสาย support เหมือนเดิมนะครับผลักได้แต่มอนผลักบอสไม่ได้เนาะส่วนซากุระกับบีนนะครับขอพูดถึงบีนก่อนแล้วค่อยไปซากุระนะบีนเนี่ยมันไม่ได้ meta support ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าคนไม่มีตัวตัดเลือดดีๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะหรือว่าจะใช้เป็นเจ้าอิโนสึเกะก็ได้นะครับพี่จะให้มันอยู่ meta support ละกันสำหรับคนที่ไม่รู้จะเอาตัวเลือดไหลเป็นอะไรไปเล่นนะครับบอกกับว่าตัวนี้มันมี damage ด้วยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเอาไปช่วยเล่นได้เนาะตรงนี้ก็โอเคนะต่อมามาที่เจ้าน้องซากุระนะครับตัวนี้คือเก่งมากแล้วก็ดีมากนะ ไม่ใช่เรื่องของ damage แต่เป็น meta support นั่นเองความสามารถของมันก็ง่ายๆเลยคือหลังจากที่มันอัปเกรดขั้นที่3นะครับจะมี skill กดนะครับ cooldown 100 วินะ กดเนี่ยมันจะสามารถล้าง debuff ทุกๆอย่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น snare ที่เพิ่มเข้ามาใหม่อ่ะการ stun ของบอสนะครับการที่ทำให้มอนเราโดนตีแล้วก็ตีช้าลงนะครับเป็นด่านของ Desert นั่นแหละในอนาคตอาจจะมีตีแบบเอ้ยลด damage ลดลงลดระยะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปเนาะสำหรับ mechanic ของบอสในอนาคตอ่ะช่างมันไปนะครับมาดูกันที่ตัวน้องฮารุกะรินสักนิดนึงขอพูดถึงตัว support ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตัว mythic นั่นเองนะ Exclusive level 30นะครับใน Battle Pass นะตัวนี้นะครับExclusive level 30 เลยวะ ตัวใน Battle Pass level 30 นะครับเป็นตัวระดับ Exclusive เนาะตัวนี้จะ trade ได้ในอนาคตและอาจจะไม่น่าใช่ไม่ใช่น่าอาจแต่มันจะ limited นั่นเองนะนี่เลยสำหรับตัวที่ไม่ evo นะ damage มันจะเพิ่มสูงสุด 18%นะครับก็คือ wave ละ 3%นะก็สูงสุดอยู่ที่ 18%นั่นเองนะครับก็เป็น meta support เช่นเดียวกัน ส่วนหลังจากที่ EVO แล้วเนี่ยความสามารถที่เพิ่มมาก็คือหลังจากผ่านไป 6 wave มันจะเพิ่มระยะ 10%นั่นเองตัวนี้ไม่น่าขึ้นอะไรให้ดูเพราะว่า อธิบายน่าจะเข้าใจแล้วนะครับเนาะ มาเริ่มกันที่น้องตัวระดับ Mythic กันบ้างนะครับเราจะพูดถึงตัว EVO และไม่ส่วนมาดูกันที่น้องชานะครับแหม เริ่มจะลิ้นพันแล้วโทษทีนะก่อนนี้จริงๆก็อัดไปแล้วแต่ว่าคลิปนั้นยาวเกินนะ40 นาทีนะครับ อัดทุกอย่างมาให้จริงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาย่อให้ฟังก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะสำหรับน้องชา passive ของมันก็คือนี่นะครับนี่เลย passive ของมันก็คือนี่ Prince Style Hunter นะครับPrince Style Prince Style Prince อะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้เลย ก็คืออัตรา critical เพิ่มขึ้น 20% นะครับเพิ่ม damage cri อีก 50% แล้วก็อัตรา critical เมื่อโจมตีบอสเพิ่มอีก 15% ก็แปลว่าตัวเนี้ยเวลาตีบอสมันจะ cri ถึง 35% เลยนั่นเองครับโอกาส cri นะ อันนี้ก็เป็นร่างที่ยังไม่ EVO ร่างที่ยังไม่ EVO เนี่ยมีการโจมตีจนถึงขั้นเกือบกลวยนะครับมันเป็น เกือบครึ่งวงกลมนะครับไม่รู้ใครเรียกไงแต่พี่เรียกว่าเป็นกลวย AOE แล้วกันนะครับเนาะตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือมีอัตรา cri นะครับแต่ข้อเสียมันอย่างเดียวเลยนะครับคือเริ่มต้นมันตีที่เดียวนะครับที่ไม่ EVO นะเสียดายจริงแต่ว่าเป็นลาย AOE ตัวนี้จะเก่งสุดใน A นะครับไม่ก็ B นะแต่ว่าพี่ให้ A เพราะว่าเล่นง่ายตั้งแต่ที่ยังไม่ EVO เลย และหลังจากที่มัน EVO แล้วนะครับชื่อมันจะกลายเป็น Blade Dancer นะครับและ passive ของมันก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมเป็น dance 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 นะครับ dance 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 เดี๋ยวออก accent ไม่ดีจะโดนว่านะครับหลังจากที่ EVO แล้วนะครับอัตราการหลบมันเพิ่มมา 100% นะครับ Dodge Attack เผื่อใครไม่เข้าใจในเกมนี้นะครับคำว่า Attack ของเกมนี้จะเป็นเกี่ยวกับ บอสโจมตีมอนโจมตีมอนระเบิดอะไรพวกนี้นับหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถดักไม่เรียกว่าไม่สามารถหลบ snare ของบอส raid ได้อันนี้ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะครับให้ใช้ซากุระอย่างเดียวเนาะ หลังจากที่ EVO แล้วอย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะมีอัตราการหลบเพิ่มอีก 100% นะครับแล้วก็ damage ที่หลังที่หลบได้แล้วนะครับนี่เขาบอกว่านะนี่เห็นไหม Inflict an extra instant of damage after performing a dodge นะครับเพิ่ม damage อีก 65% ของ damage มันเองนะครับก็แปลว่าถ้ามันตีสัก100,000ก็จะเพิ่มมาอีก 65,000นะครับบอกเลยว่าเยอะมากนะแต่มันตีหมื่นเดียวก็เพิ่มมาอีก 6,500นั่นเองและสามารถตีติดคีได้ด้วยนั่นเองตัวนี้ก็เลยจะดูโกงมากๆนะครับถ้าเราเอาไปเล่นดีๆอ่ะตอนนี้พี่จัดให้อยู่ tier S เลยนะครับสำหรับน้องชาอาจจะขึ้น meta เลยแต่ว่ายังลงมาก่อนนะครับเพราะตัวอื่นอาจจะดูเวอร์กว่าแต่ก็พี่ว่า meta นะครับอ่ะสำหรับพี่มันอยู่ประมาณ top S กับท้าย meta นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอื่นเป็นยังไงนะครับเนาะขอให้มันอยู่ meta แล้วกันตัวนี้ ตึงมากๆนะถ้าใครใช้เป็นใช้ดีๆวางดีๆนะครับเนาะ อ่ะมาต่อกันที่ตัวอื่นบ้างนะครับ mythic ที่ยังไม่โวอีกตัวหนึ่งที่พี่อยากจะพูดถึงเลยคือซาสึเกะนะครับเจ้าซาสึเกะเนี่ยจะมี passive อีกอย่างหนึ่งนะฮะไม่ใช่อย่างหนึ่งสิเรียกว่า passive แรกของมันที่ยังไม่ EVO นะครับก็คือ passive นี้นะครับนี่เห็นไหมเป็นเพิ่ม damage 2%ต่อการโจมตีทุกครั้งที่ตีเป้าหมายเดิมนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับอ่ะพี่จะให้อยู่แค่ C เท่านั้นนะครับถ้าไม่ EVO ตัวมันโคตรไม่ดีนะครับอาจจะเรียกว่าโคตรกากก็ไม่ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้ายังไม่ EVO นะแต่หลังจากที่ EVO แล้ว passive ของมันที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นในส่วนของการตี stun นะครับนี่ stun ตัวนี้เลยเห็นไหม Lightning Power Assault นะครับตัวนี้ ทุกการโจมตีของมันจะติด stun กับมอนที่โจมตีแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวไหนที่โดน stun นะครับจะเพิ่ม damage 50% นะครับเห็นไหมเร็ว 50% อ่ะใช้ 50 ช่างมันนะครับ 50% damage เพิ่มขึ้นนะครับจะเพิ่ม damage 50%นะสำหรับมอนที่โดน stun นะครับตัวนี้พี่ให้อยู่ประมาณ meta support นะครับใช่ครับมันไม่ได้อยู่ tier damage แต่มันอยู่ meta support นั่นเองเนาะมันจะดูดีกว่าตัวอื่นเพราะว่ามันตีติด stun 100%นั่นเองอ่ะพี่จะจัดประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่อ่ะก็จริงๆคิดรวมมันก็ดีนะครับแต่ว่าตัวอื่นอาจจะดีกว่านะครับประมาณนี้นี่เลยนะระดับเรียงจากซ้ายไปขวานะครับก็1 2 3อะไรพวกนี้นะครับนี่เลยแต่ว่าจริงๆซากุระเนี่ยขาดไม่ได้จริงๆถ้าเราเจอตัวมอน stun เยอะๆนะครับโอเคเนาะ มาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับง่ายๆมากกว่าก็คือเรียกว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายๆมากกว่าตัวอื่นเลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้าเบจิต้านี่เองนะครับความสามารถของมันในเรื่องของ passive อาจจะดูยากไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ดูไม่ยากมากเนาะนี่นะครับเป็น Power Warrior นะครับลด speed ลดเวลาการโจมตีเรียกว่าเพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วกันพี่ขอใช้คำนี้นะครับเพิ่มความเร็วการโจมตี 20% นะครับถ้ามี unit ที่อยู่ในระยะของเจ้าเบจิต้าที่ชื่อว่าเบจิต้าอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเช่นอ่ะสมมุติเผื่อวางตัวเงินข้างในก็จะโดนลดเวลาลดเรียกว่า ตีช้าลงนะครับตีช้าลง 20% เลยนะครับหลังจากที่ถ้าเราวางตัวอื่นในวงมันเนาะตัวนี้พี่จัดให้อยู่ top A เหมือนกันเหมือนน้องชาเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เล่นง่ายมากๆในช่วงต้นเกมท้ายเกมก็พอแบกได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ใช้ตัวอื่นอาจจะดีกว่าเนาะและหลังจากที่ EVO แล้วนะครับตัวละครจะมีอีก passive หนึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือนี่นะครับ overwhelming power นะครับ อ่านอันไหนผิดไปขออภัยด้วยเนาะ เวลามันตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับจะเพิ่ม damage ถึง 100% เลยนั่นเองนะแปลว่าตัวนี้ถ้าตีบอสคือแรงมากนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่บอส slayer ขนาดนั้นถึงมันจะตีแรงแรงตีแรงมากๆก็เถอะนะครับตีแรงอะไรวะตัวตีเนาะนี่นะครับก็ถือว่าเป็น meta อีกตัวหนึ่งที่เล่นได้เลยนะครับพี่อยู่ tier S เลยนะครับเพราะว่าต้นเกมนี้เล่นดีมากถ้ามอนหลุดมาเดี่ยวหนึ่งเอาตัวนี้วางปุ๊บตีตายเลยนะครับนี่เลยเนาะประมาณนี้มาต่อกันที่นารูโตะกันบ้างนะครับเป็นนารูโตะเนาะนี่ยังไม่ EVO นะครับ passive ของมันเนี่ยเข้าใจไม่ยากแต่ว่าแอบเข้าใจยากนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะเข้าใจยากนะครับพูดอะไรพี่ไปได้ตัวทีสำหรับ passive ของมันนะครับสำหรับนารูโตะนะนี่เลยนะครับหลังจากที่มันไม่โจมตีเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับจะเพิ่มความเร็วการโจมตี 5% สูงสุดอยู่ที่ 15% นั่นเองนะครับตัวละครนี้ดูเหมือนจะเก่งในร่างที่ยังไม่อีโวแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่เท่าซาสึเกะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูหลังจากที่มันอีโวกันแล้วตัวนี้เก่งขึ้นมากๆนะครับคือแบบจะต้องอีโวเท่านั้นนะมันถึงจะดูเวอร์นะครับแม้มันจะดูแบบไม่ค่อยเก่งเลยนะครับนี่อ่ะ passive ที่มันถูกเพิ่มเข้ามาหลังจากที่ EVO และการโจมตีมันเปลี่ยนด้วยเริ่มต้นเนี่ยตีหลายฮิตเลยนะครับ หลังจากที่ EVO แล้ว passive ที่ถูกเพิ่มเข้ามาคือทุกการโจมตีเรียกว่าทุกฮิตที่โจมตีนะครับจะเพิ่ม damage 2% นะครับสูงสุดอยู่ที่ 36% นั่นเองก็แปลว่าตัวนี้ถ้าตีสัก10ฮิตก็เพิ่มตันเลยเพิ่มเป็น 20% เลยนะครับแต่ว่าพี่จำได้ว่ามันตีประมาณ4ฮิตเริ่มต้นหลังจากที่ EVO เนาะเป็นตัวนี้นี่เลยนะครับก็ถามว่าเก่งไหมก็ประมาณ tier A นะครับตอนแรกพี่จะให้อยู่ B แล้วแต่ว่ามันก็เก่งใช้ได้เลยนะครับละลายโล่ดีเล่นง่ายอะไรพวกนี้ก็ดีนะครับวงเป็นกลวยด้วยเนาะขวาดมอนดีนะครับแต่ข้อเสียที่บอกไปว่า มันจะไม่ใช่อย่างที่บอกสิยังไม่ได้บอกเลยนะครับข้อเสียอย่างเดียวเลยคือจะต้องให้มันหยุดโจมตีเป็นเวลา6วินะครับของมันจะเก่งก็หลายวิอยู่นะครับแต่ว่าถ้าไปแบบอยู่ข้างหน้าสุดแล้วให้มันตีเรื่อยมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับว่า passive มันดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้อาจจะพูดงงๆขออภัยด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเนาะ มาต่อกันที่เจ้าโอบิโตะนะครับโอบิโตะจะเป็นตัวหนึ่งที่ทุกคนมองข้ามกันเยอะมากเพราะมันใช้งานยากนะครับแถมร่างอีโวต้องอัปเกรดไปหลายครั้งด้วยถึงจะเก่งนะครับสำหรับเจ้าโอบิโตะนะครับโอบิโตะเนี่ยพี่มองว่าถ้าใครไม่อยากใช้มันก็ไม่ต้องใช้นะครับมันดูเล่นยากไปหน่อยเนาะ passive แรกของมันก็คือตัวนี้นะครับ ทุกๆครั้งที่ผ่าน wave ไปนะครับจะเพิ่มทุกๆครั้งคืออะไรวะทุก wave ที่ผ่านไปนะครับ1 wave จะเพิ่มความเร็วการโจมตี 3% สูงสุดอยู่ที่ 12% แปลว่าตัวนี้จะต้องวางก่อนจบเกมเป็นเวลา4วินาทีตัวนี้ถ้าไม่ EVO พี่จะอยู่ให้อยู่ B เท่านั้นนะครับถึงมันจะตีเร็ว DPS ดีก็เถอะแต่ว่ามันต้องรอต้อง4 wave เลยนะครับคุณจะต้องเสียตังค์ 2,000 ก่อน wave จบเพราะพี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นถ้าจะไปเล่นเบจิต้าอย่างนี้จะดูดีกว่าเล่นน้องชาจะดูดีกว่านั่นเองเนาะ มันวางแล้วเก่งเลย มาต่อกันที่ร่าง EVO นะครับร่าง EVO เนี่ย passive ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือทุกครั้งที่โจมตีจะตีเป็นติด burn นะครับแต่นะครับมันจะต้องอัปเกรดขั้นที่น่าจะ8นะครับขั้นที่8เลยนะถือว่าใช้เยอะต้องใช้เงินเยอะมากนะครับกว่าจะตีเป็นติด burn นะแล้วก็ตีเป็นกรวยนะครับหลังจากที่ตีอัพขั้นนี้แล้วนั่นเองเนาะก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับตัวนี้พี่มองว่ามันอยู่ประมาณ tier S นะครับเก่งสุดใน A แล้วกันอ่ะอยากจะให้มัน S อยู่แต่ว่าพี่รู้สึกว่าตัวอื่นน่าจะเหมาะมากกว่าเนาะอ่ะมากันที่ตัวที่น้องๆชอบนะครับซองจินอูนะครับแหมเท่เกินต้านนะครับหลายๆคนอวยนะครับพี่ก็อวยเหมือนกันแต่ว่าหลังจากที่ถูกปรับสมดุลไปปรับไปปรับมาปุ๊บพี่มองว่าร่างที่ไม่อีโวเนี่ย <laughs> เล่นแทบไม่ได้เลยนะครับ passive ของมันก็คือนี่เลย Job Request นะครับมันจะเพิ่ม damage ทุกๆครั้งที่ฆ่ามอนได้ 0.1% จะต้องฆ่ามอนเองเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถ stack กับคนอื่นได้อย่างเช่นเราวาง3ตัวซองจินอูวางได้3ตัวนะครับมันจะเอาเวลาตัวแรกฆ่าเนี่ยไอตัวเบอร์1เนี่ยฆ่าปุ๊บเบอร์2จะไม่ได้นั่นเองนะครับเราจะต้องให้ตัวนั้นมันฆ่าอย่างเดียวเนาะตัวนี้ก็เลยพี่มองว่ามันเป็นข้อเสียสุดๆไปเลยนะถ้าเอามาเล่นจริงๆนะครับตัวนี้พี่จะจัดให้อยู่ประมาณ A นะครับแบบกากสุดใน A อ่ะนี่นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะมันก็ใช้ได้นะครับมันก็อยู่ประมาณ top B แล้วกันนะครับข้อดีของมันอย่างเดียวเลยต้นเกมคือตีหลายฮิตแค่นั้นนะครับมีแค่นั้นแล้วก็ circle ไม่เล็กมากเนาะพี่ขอมันอยู่ประมาณตรงนี้เพราะว่าบางตัวมันเก่งกว่านะครับไอตัวพวกระดับ A พวกนี้เก่งกว่านั่นเอง มาดูกันที่เจ้าตัวใหม่บ้างนะครับเอ้ยลืมร่าง EVO โทษทีอ่ะย้อนไปที่ตัวร่าง EVO ก่อนนะครับร่าง EVO หลังจากที่ซงจินอู EVO แล้วเนี่ยถือว่าเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเหมือนกันนะครับแต่ก็ค่าอัพมันก็แรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับซงจินอูหลังจากที่ EVO แล้วนะครับจะถูกเพิ่ม passive เข้ามาอีก 2 อย่างคือ Necromancer กับ King of Shadow นี่เลยนะครับพี่ขึ้นให้ดูแบบนี้เลย real time เลยนะมันจะได้ดูกันง่ายๆนะครับสำหรับ passive ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเราจะเห็นได้ว่าอันแรกเนี่ยมันเป็น skill กดนะครับที่ชื่อว่า ability Arise นะครับการ summon เนาะเขาบอกว่าการมันจะเป็นการเก็บเงากับเก็บเงาที่เราฆ่าไปทั้งหมด 40 ตัวนะครับสูงสุดที่40 ตัวเนาะแล้วก็ เวลาเรากด summon นะครับเงามันจะเพิ่มมันจะออกมา 15 ตัว แล้วก็อีก 5 ตัวจะเป็นของ Shadow Knight เจ้า Shadow Knight เนี่ยจะอิงตาม damage ของซงจินอูนะครับยิ่ง damage ซงจินอูเยอะตัวนั้นไอตัว Shadow Knight ก็จะยิ่งถึกนั่นเองส่วนอีก 15 ตัวน่าจะเป็นตัวที่เราฆ่ามานะครับยิ่งเลือดมันเยอะก็น่าจะได้เยอะเหมือนกันตรงนี้ยังไม่เคยไปลอง wave ไกลๆนะครับเราจะไปเล่นแค่ content ปกติพี่เลยมองว่าตัวนี้อาจจะเก่งในส่วนของ Meta Infinity มากกว่า หรือว่าจะต้องใช้เป็น part 0.1 เท่านั้นนะครับเนาะอ่ะสำหรับตัวนี้พี่จะอยู่ให้อยู่ TS นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งกว่าตัวอื่นเนาะนี่นะครับให้อยู่แบบท้าย TS นะเพราะว่าราคามันแรงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าไม่เล่น combo กับอีกิตมันก็จะดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับมาต่อกันที่เจ้าอาคาสะกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ตัวใหม่และเดี๋ยวตัวรับเราค่อยว่ากันทีหลังเลยนะครับสำหรับอาคาสะนะครับมันจะมี passive หนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันก็พอใช้ได้นะครับแล้วก็น่าเล่นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้ววงมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับอ่ะ passive ของอาคาสะก็คือนี่นะครับจะลดเวลาติดสถานะลง 33% เหมือนเราออกรองเท้าต้าน CC ใน ROV นะเผื่อใครไม่เข้าใจก็คือสมมุติเราโดน stun 10 วินะครับถ้าเรามีเจ้าอาคาสะตัวนี้มันก็จะลดไป 3.3 วินาทีนั่นเองนะครับเอ้ยใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะกูจำผิดเหมือนกันนะนี่นะครับก็ถือว่าหาย stun เร็วมากนะอ่ะแล้วก็ damage ทุกครั้งที่มันโดนโจมตีนะครับจะเพิ่ม 11% สูงสุดอยู่ที่ 33% นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้พี่จะจัดให้อยู่ประมาณท้าย A นะครับไม่ก็อยู่ประมาณ B ต้น B นะมาดูในร่าง Evo นะสำหรับ Passive อาคาสะนะครับที่มันเพิ่มมาอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น skill กดCompass Needle นะครับนี่เลย เป็น skill กดที่ cooldown น่าจะ 60 วินาทีนะครับน่าจะ cooldown ประมาณ 1 นาทีนะหลังจากที่เรากด skill แล้วนะครับมันจะต้านทาน stun 100% นะครับก็คือต้าน stun ไปเลยไม่โดน stun เลยนะครับนี่เขาก็จะบอกว่า ระหว่างที่ไอ Compass Needle นี่ทำงานอยู่นะครับ damage กับระยะเพิ่มขึ้น 33% นี่ถือว่าเยอะมากและก็แรงมากจริงๆนะครับแล้วก็การ stun ด้วยแสดงว่าตัวนี้ตบบอสได้สบายแต่ว่าวงอย่างที่บอกไปมันจะเป็นวงแบบ หมูยอนะครับหมูยอแบบกลมๆวงกลมเป็นลาย LE ที่มีแบบวงรีปิดหัวปิดท้ายนะครับครึ่งวงกลมปิดหัวปิดท้ายและมันจะตีนอกระยะได้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยพี่มองว่าถ้าใช้งานดีๆมันอาจจะเก่งก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปมันใช้งานยากตัวอื่นน่าจะเล่นง่ายกว่าเนาะตัวนี้พี่ก็เลยจัดให้อยู่ประมาณ top A นะครับไม่ก็ S นะเพราะว่ามันกัน stun นะครับตัวที่กัน stun ส่วนมากพี่จะให้อยู่top top เลยนะครับเพราะว่าตัวมันเก่งจริงๆนะหลังจากที่กัน stun แล้วนะครับให้อยู่เก่งประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆก็ อยากให้มันเก่งประมาณนี้จริงๆนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าวงมันแอบใช้ยากไปนิดนึงนะแต่ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับถ้าใครเล่นเป็นนะอันนี้เป็นตัวทางเลือกแล้วกันพี่จะให้เป็นตัวทางเลือกแล้วกันใครอยากเล่นแบบไหนก็เอาเลยนะครับมาดูกันที่อูซุยเทนเงนกันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นตัว meta อีกตัวหนึ่งที่พี่แนะนำเลยนะครับแต่หลายๆคนที่เอ้ยพี่ครับผมไม่อยากใช้ชาผมไม่อยากใช้อะไรใช้อูซุยได้นะครับอูซุยถือว่า meta แน่นอนนะครับอยู่ดีก็ spoil นะครับสำหรับร่างที่ยังไม่ evo passive ของมันก็จะดู ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเก่งมากๆ ถ้าใครอ่านดีๆนะครับ นี่เลยก็คือ God Fanishness นะครับอะไรแบบเนี้ย Flashness นะครับอ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับ ตรงนี้ไม่น่าอ่านชื่อเลยนะโทษทีอ่ะ damage กับระยะเพิ่มขึ้น 10%นะครับ หลังจากที่วางไปแล้วนะ วางปุ๊บ damage ระยะเพิ่มขึ้นเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็เวลาโจมตีนะครับ นับตามฮิตนะ เกมนี้เหมือนเขาจะนับตามฮิตหมดเลยนะครับ จะเพิ่มอัตราการหลบนะครับ หรือว่า dodge chain นะฮะอัตราการหลบหลีก 3%นะครับจำนวนตามจำนวนฮิตที่โจมตีนั่นเอง อ่ะสูงสุดอยู่ที่ 60%นะครับ ตัวนี้จะสามารถหลบการโจมตีบอสได้เหมือนน้องชาเลย แต่ว่าน้องชาเนี่ยหลบได้ 100%นั่นเองเนาะ ตัวนี้พี่มองว่าระดับ A เนี่ยก็แทบจะ S แล้วนะครับ ก็คือเก่งในที่สุดใน A เลย แต่ก็อาจจะไม่สู้เบจิต้าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ พี่ก็คิดว่ามันก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจัดเรียงก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ก็สุดท้ายแล้วทรงไอ้เจ้าเทนเกนก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น แต่พี่มองว่ามันหลบการโจมตีได้ถ้ายังไม่ EVO นะครับ ก็ดูจะเก่งสุดใน A นะ ไม่ใช่ว่าตัว EVO ไม่เก่งนะครับ จริงๆ อยากจะแยก EVO กับไม่ EVO แต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เก่งสุดในตัวที่ยังไม่ EVO นะครับอ่ะเก่งสุดประมาณนี้นะครับ นี่สำหรับ Mythic นะอ่ะก็ถือว่าดีสุดเลยเพราะว่าหลบบอสได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ EVO ไม่ต้องรอแบบหาของ EVO นะครับ มาดูกันที่ร่าง EVO บ้างนะครับ ร่าง EVO เนี่ยจะถูกเพิ่ม passive 1ขึ้นมานะครับ อีกอันหนึ่งนะ damage 10%นะครับ หลังจากที่โจมตีเป้าเดิมนะครับนี่เห็นไหม ถ้ามันโจมตีเป้าเดิม damage มันจะเพิ่มขึ้น 10%นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 30%นั่นเอง โคตรเยอะนะครับ นี่เยอะมากๆนะ 30%ถ้ามันตีสัก10,000นี่เพิ่ม 30 10% 10% 10%จนถึง 30 นี่ 3,000 เลยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มันโจมตี อันนี้เขานับเป็นฮิตเหมือนกันนะ จะตีเร็วขึ้น 2%นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 30%และอันนี้สามารถวางได้ตั้งแต่ที่ยังไม่อัพได้เลยนะครับ passive มันติดตั้งแต่ขั้นแรกๆเลยนะ ก็ meta นะครับตัวนี้ ส่วนตัวพี่ให้ดีเท่าๆน้องชาเลย แต่พอมันเล่นดูเล่นดูแล้วเนี่ย ถ้าเราดวงซวย เรียกว่าถ้าเราดวงซวยนะครับ 60%มันไปเข้าตรง 40 เราก็ซวยเหมือนกัน มันก็โดน stun เนาะก็เลยมองว่าน้องชาแอบจะยังใช้งานง่ายมากกว่านะ แต่ว่าถ้าดู meta ระยะยาวอูซุยเก่งกว่า เพราะว่าวงมันใหญ่บวกกับ Full AOE แล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับ DPS โคตรดีนะ ไม่ต้องลุ้นคีนะครับ และสุดท้ายนะครับจะเป็นในด้านของตัวลับกับตัว Exclusive นะครับ ก็คือขออนุญาตเป็นตัวลับก่อนแล้วกันนะครับ เป็นตัวเก่าเนาะอีกิตนะครับไม่ EVO เนี่ย damage เรียกว่า passive ของมันนะครับเป็น damage แล้ว passive ของมันมีอย่างเดียวเลยคือเพิ่ม damage บอส 25%นะครับสำหรับ passive ของเจ้าอีกริตนะครับอีกิตเนี่ยจริงๆแล้วมันควรเอามาเล่น combo กับซงยินอูเนาะนี่นะครับ Ruler Hand นะเพิ่ม damage บอส 25%ตอนแรกเนี่ยมันเคยเป็น 40 เปอร์อันนั้นคือโกงเกินไปเขาก็เลยลดลงมาเนาะก็แทบจะเก่งสุดในตัวระดับที่ยังไม่ EVO นี่เลยนะครับก็คือเป็นเจ้า อีกิตเนาะมาดูกันที่ร่าง EVO นะครับร่าง EVO จะถูกเพิ่ม passive 2 passive ขึ้นมา และเป็น passive ที่ combo กับเจ้า อูซองด้วยนะครับเมื่อกี้จะพูดอูซุยแล้วโทษที อ่ะนี่นะครับ passive แรกที่มันถูกเพิ่มเข้ามาคือ Strongest Shadow หรือว่าร่างเงาที่ ทหารเงาเรียกทหารเงาที่เก่งที่สุดแล้วกัน Damage เพิ่ม 30% นะครับ speed ลดเพิ่มความเร็วการตี 10%เรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต้านทาน stun 100%นั่นเองเนาะตัวนี้จะเวอร์มากๆนะครับแล้วก็ meta ด้วยนั่นเองเพราะว่ามันตี Full AOE Full AOE นะครับแหมลิ้นจะพันและอันสุดท้ายนะครับ Shadow Commander นะก็คือถ้าซงจินอู summon แล้วทหารเงาของซงจินอูเนี่ยวิ่งเข้าวงโจมตีของเจ้าอีกิตนะครับมันจะบวก damage 20% บวกระยะ 10% เป็นเวลา 100 วินาทีนั่นเองนะแต่จะต้องให้มันเข้าวงก่อนนะครับตรงนี้ มาดูกันที่อลูคาดกันบ้างนะครับอลูคาดนี่จะเป็นตัวอวยของพี่เลยนะครับใครคิดว่าไม่เก่งก็แล้วแต่แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับ passive ของมันก็คือทุกการโจมตีนะครับมันจะติดสถานะ bleed หรือว่าเลือดไหลนะครับเลือดออกตัดเลือดแล้วแต่คนจะเรียกเนาะเป็น 25% ของ damage มันนะครับตี10,000ก็เลือดไหล20,000ไอ้2,500นะครับแม้พี่จะพูด 25,000แล้ว นี่และ DoT เกมนี้ลืมบอกไปเลยว่า DoT เกมนี้สามารถตัดโลได้นะครับโคตรโกงนะบอกเลยนะครับตัวนี้แล้วก็อลูคาที่ยังไม่ EVO เนี่ยมันตี Full AOE ได้ตั้งแต่ขั้นแรกๆด้วยนะครับพี่มองว่าไม่ EVO ก็เก่งกว่าตัวอื่นแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้อวยเวอร์นะครับแต่ว่ามันจะเก่งสุดในตัวที่ยังไม่ EVO เลยนั่นเองนะก็คือแบบเวอร์สุดเลยนะครับเก่งกว่าอีกิตอีกดีกว่าอูซุยดีกว่าทุกอย่างเลยแต่ก็จากที่ลองใช้งานมาคือสุดท้ายแล้วตัว EVO damage มันเยอะกว่านะครับพี่ก็จะจัดให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับเผื่อใครงงก็ขออภัยด้วยเนาะและร่างที่ EVO แล้วนะครับมันจะเพิ่ม Passive อีก 2 อย่างขึ้นมานะครับตัวนี้ OP เหมือนกันนะนี่ Passive อันที่ 2 นะครับก็คือ Bird Hermes นะครับ Bird of Hermes นะนี่เห็นปะ ก็พี่จะอธิบายง่ายๆนะครับตัวไหนที่โดนอลูคาดตีติดเลือดออกนะครับหรือสถานะ bleeding เนี่ยจะติดสถานะอีกหนึ่งอีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือ wound นะครับอ่ะ wounded นะครับก็คือสถานะบาดแผลพี่จะเรียกอย่างนี้ละกันนะครับจะติดบาดแผลทุกครั้งที่เลือดออกติดสถานะ bleed ของเจ้าอลูคาดนะครับรับ damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับอ่ะทำให้มอนมันไอตัวที่ติดสัญลักษณ์ตอนนั้นเนี่ยรับ damage เพิ่มขึ้น 20%บอกเลยว่าเป็นตัวที่แรงมากๆนะครับและตัวมันตีหลายฮิตด้วยอ่ะพี่จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงโกงนะครับอ่ะสมมุติว่าถ้าตัวละครอลูคาดนะครับอ่ะตี5ฮิตอันนี้สมมุติเฉยๆนะแต่จำไม่ได้แล้วมันตีกี่ฮิตนะครับในฮิตแรกมันเนี่ยอ่ะทุกฮิตของมันจะคิด damage เป็น 100% แต่ถ้ามีสถานะนี้เพิ่มเข้าไปนะครับจาก 100% มันก็ไม่ใช่ 100% จาก 100 หน่วยมันจะกลายเป็น 120 120 120 นะครับสมมุติว่า5ฮิตนะฮิตแรกอาจจะแค่100เดียวแต่ฮิตต่อไปแรงขึ้นแน่นอนประมาณนี้นะครับแล้วก็ไออันสุดท้ายนะครับ resistance level 0นะครับ level 0นะก็คืออัปเกรดขั้นที่ 11 เนาะอ่ะมันจะเพิ่มเป็นการกด skill กดขึ้นมานะครับเป็นการ summon เนาะนี่เขาบอกว่าเป็น ability นะครับก็จะเป็น skill กด skill กดนี้ทำอะไรได้ก็คือการ summon มอนนะครับตามที่มัน damage ของมันตาม base damage ของมันเนาะแล้วก็เวลามอนอยู่ใน map นะครับมันจะตีเร็วขึ้น 10% อลูคาดของทุกคนนะครับสมมติว่าเราไปเล่นกัน 4 คนแล้วมีอลูคาดอยู่ในตี้แล้วเรากด summon ทุกตัวที่เป็นอลูคาดจะตีเร็วขึ้นเลย 10%นั่นเองและหลังจากนั้นนะครับไอตัว summon มันเนี่ยเวลาไปชนมอนปกตินะครับ damage จะเพิ่ม 1% ต่อ 1 ตัว และมัน combo กับทุกตัวได้ด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้พี่ก็เลยมองว่าไม่เก่งที่สุดในเกมเลยนะครับจริงๆนะ จริงๆเนี่ยมันแอบเล่นยากกว่าอลูไอพวกอีกิตแต่ว่าจากที่ลองใช้งานมาคือมีซากุระก็สบายไม่ต้องกด stun นะครับนี่เลยตัวนี้ก็จะดีที่สุดในเกมเลยและเก่งที่สุดในเกมเลยใครอยากหา meta ยาวไม่อีกิตก็อารูขาได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ก็เรนโงคุนะก็เป็นตัวที่หายากนะครับมาต่อกันที่เจ้าเรนโงคุกันอีกนะครับแหมพูดถึงไปแล้วตัวนี้ก็ปรับ buff nerf buff nerf อยู่อย่างนั้นนะครับเรียกว่าปรับสมดุลแล้วกันนะครับ สำหรับ passive แรกที่ยังไม่ evo ก็คืออันนี้นะครับเป็น Flame Breathing หรือว่าลมหายใจไฟนะฮะอันถ้าแปลผิดขออภัยด้วยนะ ทุกครั้งที่โจมตีของมันนะครับการโจมตีของมันทุกครั้งเรียกงี้แล้วกันนะครับติด burn damage 30%ของ damage มันนั่นเองนะก็เรียกว่าใช้ได้ใช้ดีนะครับแต่ว่าข้อเสียคือ อัพแพงไปนิดนึงนะครับก็จะเก่งสุดในร่างที่เรียกว่าระดับ A นะครับ top A นะก็เกือบจะ S แหละแต่พี่มองว่าอยู่แค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่าวงมันแอบใช้งานยากไปนิดนึงนะครับมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะมันเป็นลาย V ในขั้นท้ายๆเนาะอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อร่างที่ EVO แล้วกันบ้างนะครับร่างที่ EVO แล้วเนี่ยจะถูกเพิ่ม 2 ความสามารถเลยนะครับอ่ะก็ดูนี่เลยนะครับเป็นไหมอ่ะนี่ก็ความสามารถแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามาคือ Unwavering นะครับโฟกัสมันไม่น่าอ่านเลยไปโทษทีนะครับถ้าใครขัดใจกับการอ่านของพี่ขออภัยด้วยนะอ่ะนี่นะครับ Unwavering หรือเปล่าอ่ะช่างมันน่าจะ Unwavering นะอ่ะ โอเคขอโทษด้วยนะครับอ่ะเพิ่ม damage นะครับ 5%ถ้าตีเป้าเดิมนะครับนี่เขาบอกไว้นะถ้าตีเป้าเดิมเพิ่ม damage 5%และสูงสุดอยู่ที่ 20%เลยนั่นเองโคตรเยอะนะครับถ้าใครมองน้อยนี่คือคิดดีๆเพราะว่ามันตี damage ของมันเองมีติด burn นะครับและเพิ่ม damage อีก 20%ถ้าตีเป้าเดิมอีกนะครับแล้วก็ตัวมันตีเร็วในระดับหนึ่งเลยนะและสถานะที่ถูกเพิ่มเข้ามาอีกคือ Protocol Unleash นะครับ Unleash นี่นะครับหลังจากอัปเกรดขั้นที่ 11 การโจมตีจะเปลี่ยนเป็น Circle AoE ที่ใหญ่ระดับหนึ่งตอนนี้ปรับมาใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเพิ่ม damage burn นะครับจาก 30% เป็น 50% นั่นเองสมมติมันตี1,000มันก็ burn จาก 3,000 ไอ้300 เป็น 500อะไรประมาณนี้นะครับแล้วตัวไหนที่โดนตีในขั้นที่ 11 นั้นเนี่ยจะติดสถานะ Purgatory Flame นะครับไอตัวนี้จะทำให้ตัวที่ติดสถานะนั้นนะครับไอตัวที่ติดสถานะ Purgatory Flame เนี่ยรับ damage burn เพิ่มขึ้นอีก 25% นั่นเองนะครับแสดงว่าตัวนี้ combo กับตัวติด dot burn ได้นะครับหรือติดสถานะเผาไหม้นะตัวนี้ก็จะเป็น meta เรียกว่า meta ระยะยาวนะครับเหมือนอลูคาดเลยนะ meta ระยะยาวเลยนะครับถามว่ามันเก่งไหมพี่มองว่ามันขาดมอนยากไปนิดนึงแต่ถ้าเรื่อง damage นี่คือไว้ใจได้นะครับถ้าแบบเหลือบอสตัวเดียวเหลือมอนตัวเดียวนี่ตัวนี้ตีตายแน่นอนนะครับตอนในอัพในขั้นสุดท้ายเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้กันนะครับนี่ก็จะเป็น tier list ก่อนอัปเดต1นะครับแล้วก็อัปเดต1น่าจะมาเร็วๆนี้ไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์นี้แน่นอนนะครับจากที่พี่ลองเดาดูนะพี่มองว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับอัปเดตแน่นอนนะอันนี้เดาเฉยๆนะครับแต่ว่าอาจจะมาอาทิตย์นี้ก็ได้เดี๋ยวรอดูนะครับเนาะโอเคประมาณนี้กันนะครับอันนี้ก็เป็น tier list ที่พี่รู้สึกว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นพี่นะใครที่คิดเห็นแตกต่างก็เอ้ยพี่ตัวนั้นเก่งกว่าตัวนี้เก่งกว่าตัวนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าพลาดตรงตัวไหนไปขออภัยด้วยเหมือนน่าจะครบแล้วนะครับในสำหรับ mythic ทุกตัวนะในหน้าจอนี้นั่นเองนะครับสำหรับนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ